ค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ คุณเก่งมาก คุณเนรมิตได้ทุกอย่างนะคะแม่หมอตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เก่งมาก คุณเนรมิตได้ทุกอย่าง ให้พี่ให้พี่ไพ่บอกมาว่าจริงเหมือนที่แม่แม่หมอพูดตั้งหัวข้อไว้ไหมนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้ คุณเก่งมากเนรมิตได้ทุกอย่างกระเด็นออกมาเลยอ่ะเหมือนพลังงานคุณแรงมากๆนะคะลูกดวง แล้วเหมือน หัวข้อแม่หมอพูดเลยอ่ะเก่งไม่เก่งดูเอานะคะเนี่ยจะได้รับผลผลิตแล้วนะคะเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณจะได้รับผลผลิตจะได้เห็นไหมคะ ผลผลิตของคุณจะได้จับต้องได้ หยิบจับได้ งอกเงย เจริญงอกงามเนี่ยแม่หมอมาอ่านนะ เจ็ดดาบคือผลผลิตนะคะลูกดวงผลผลิตหรือว่า สิ่งที่คุณต้องได้รับแล้วจริงๆอ่ะนะคะ โอเค ไม่เก่งได้ไงอ่ะทำจนสำเร็จแล้วอ่ะ โอ้โห อัศวินไม้ นี่แหละคนเก่ง คนมีไฟ คนมี passion คนที่ทำอะไรแล้ว take action เรียนรู้พัฒนาตัวเอง The Sun มาบ่อยมากอ้อไม่ใช่ Chariot โอเคค่ะ เหมือน The Sun เนาะแม่หมอว่านะคะ คุณเก่งมาก คุณเนรมิตได้ทุกอย่าง อัศวินดาโอ้อัศวิน นี่แหละความเก่งของคุณเลยอะนะคะ อัศวินดาบเป็นอัศวินอะ โอ้ Justice คุณเนรมิตได้ทุกอย่างจริงไหมพี่ไพ่ โอ้อัศวินทั้งนั้นเลยอะทำไมอัศวินขึ้นมาเยอะมาก โอเคค่ะ คุณเป็นคนเก่งคุณเนรมิตได้ทุกอย่างและทุกอย่างจริงๆนะแม่หมอว่าการงานไพ่ไพ่ไม้คือการงาน การสื่อสารนะคะถ้วยความรัก ความรักเห็นไหมคะ ความสำเร็จจริงๆอ่ะมันมีทุกอย่างพรั่งพร้อม ที่คุณจะ สำเร็จจริงๆนะคะลูกดวงคุณเนรมิตได้จริงๆทุกอย่างจริงๆอ่ะ คุณเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารก็ได้นะคะลูกดวงไพ่ไม้อ่ะแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารการพูดก็ได้นะคะเป็นคนที่เหมือนมีวาทศิลป์ในการพูดไหมตัวคุณเองนะคะลูกดวงพูดไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อนะคะลูกดวงพูดในสิ่งดีๆและพูดมีความน่าเชื่อถือด้วยตัวคุณเองอ่ะแม่หมอว่านะคะ การมีเสน่ห์อ่ะคุณเป็นคนที่เก่งคุณมีพรสวรรค์ติดตัวมาแน่นอนอ่ะนะคะการพูดการเจรจาของคุณอ่ะแม่หมอว่าแล้วถ้าคุณลงมือทำอ่ะในเนรมิตในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะให้มันเป็นรูปธรรมอ่ะไม่ใช่การแบบว่าเอื้อนเอ่ยหรือการขอพรหรือการอธิษฐานเท่านั้นนะไม่ใช่แบบนั้นนะแม่หมอว่าแต่เป็นการที่คุณลงมือทำนะ ขอพรนะคุณได้แน่นอนเพราะอัศวินถ้วยการขอพรนี่คือไพ่ใบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งที่คุณร้องขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่นอกเหนือกว่านั้นไม่ใช่การขอพรอย่างเดียวค่ะขอพรก็ขอค่ะฉันก็ขอค่ะเพราะฉันก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเห็นไหมคะไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้คือ เป็นเป็นการลงมือทำด้วยนะคะสิ่งนั้นจะทำให้เกิดรูปธรรมที่ชัดเจนมากๆถ้าคุณลงมือทำผลงานของคุณจะโดดเด่นมากๆอ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะลูกดวงเช่นคุณอยากจะทำงานนี้ให้สำเร็จงานนั้นให้สำเร็จอ่ะมันจะเติบโตแบบขั้นสุดเลยนะคะแม่หมอว่าจริงๆนะคะลูกดวงมันประสบความสำเร็จมากๆเลย Chariot น่ะนะคะ มันจะโดดเด่นอ่ะ หรือคุณอาจจะทำผลงานอะไรบางอย่างที่อยากจะให้มันเกิดมาเป็นเงินก็ได้นะคะลูกดวงแม่หมอว่าผลงานนะคะมันได้เก็บเกี่ยวแล้วอะแล้วหรือว่าคุณอาจจะทำมาแล้วก็ได้อะเพราะอันนี้คือการทำของคุณมันจะทำเงินทำทองให้คุณได้เก็บผลผลิตอันนี้คือความร่ำรวยนะคะลูกดวงได้เก็บผลผลิตอะแม่หมอนับจากนี้คุณจะไม่เหนื่อยอีกแล้วอะสิ่งที่คุณทำมันได้รับผลผลิตอะมันออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยอะลูกดวงนะคะประมาณนี้เลยอะ คุณเนรมิตได้ราวกับว่าคุณมีเวทมนต์นะคะแม่หมอว่าเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะคะลูกดวงนะคะ เนี่ย แม่หมอจะบอกว่าขอเพียงแค่คุณทำมันขึ้นมาพรสวรรค์นั้นอ่ะจะเนรมิตให้คุณทุกอย่างนะคะลูกดวงถ้าคุณแบบพูดเก่งให้คุณพูดบ่อยๆทำงานสื่อสารโซเชียลออนไลน์ก็ได้แม่หมอว่านะคะลูกดวง ทำในการสื่อสารการพูดการเจรจานะคะพรสวรรค์นั้นอ่ะจะเนรมิต เงินให้คุณจริงๆเห็นไหมคะเนี่ยเหรียญเจ็ดเหรียญจะเนรมิตให้เงินให้คุณจริงๆอ่ะการสื่อสารทำผลงานให้ได้แน่นอนอ่ะในบางคนนะคะการสื่อสารหรือว่าบางคนทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางไกลเป็นไกด์ก็ได้ลูกเป็นไกด์นำทางท่องเที่ยวทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้ทุกอย่างที่คุณทำอ่ะไม่ว่าด้านไหนเพราะคุณลงมือทำคุณมีความตั้งใจมุมานะขยันภาคเพียรเรียนรู้พัฒนาตัวเองมี passion มากๆนะคะมีไฟอ่ะมีไฟในตัวเองและปีม้าปีม้าไฟปีม้าทองด้วยปีนี้แม่หมอคุณสำเร็จนี่ไพ่ของความสำเร็จนะคะลูกดวงความก้าวหน้าความรุ่งเรืองความสำเร็จมีชีวิตที่ดีแน่นอนเนรมิตได้ทุกอย่างเลยอ่ะนะแม่หมอแสดงความยินดีด้วยจริงๆไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบเนี้ยเหมือน The Sun เลยอ่ะเนี่ยมีดอกทานตะวันก็ถือแบบดอกทานตะวันนะแม่หมอว่า ตานทานตะวันคือการเริ่มต้นใหม่อะนะคะชีวิตที่ดีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอะชีวิตที่สดใสชีวิตที่สว่างไสวมากๆอะเหมือน The Sun อะนะคะชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้ามากๆเลยนับจากนี้ไปนะคะลูกดวง นะคะเนรมิตคนรักก็ได้คู่ก็ได้พลังงานในตัวของคุณแม่หมอเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะลูกดวง คุณเป็นคนที่ เหมือนผ่านสิ่งต่างๆมาแบบมากมายเหมือนกันนะ Chariot นี่มันต้องผ่านผ่านด่านมาเยอะเหมือนกัน Chariot ต้องแข็งแกร่งขนาดไหนอะกว่าที่คุณจะสำเร็จอะกว่าที่คุณจะได้เจอคู่กว่าที่คุณจะได้สมหวังแม่หมอว่านะคะเป็นคนที่แข็งแกร่งผ่านสิ่งต่างๆมามากมายผ่านบททดสอบผ่านบทเรียนต่างๆมามากมายอะแต่บททดสอบต่างๆอะคุณเอาอยู่หมดนะคุณเข้มแข็งคุณแข็งแกร่ง แบบสุดๆเลยแหละแม่หมอว่าตัวคุณเองอะนะคะ แม่หมอจะบอกว่า เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าแบบ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นไปดังใจคุณเลยอะแต่แม่หมอว่านับจากนี้อะ มันจะเป็นอย่างใจ ดังใจคุณทุกอย่างเลยนะคะ ลูกดวงราวกับว่าคุณได้รับพรนั้นด้วย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้สร้างชีวิตของคุณนะคะ สร้างสร้างโลกของคุณอะด้วยสองมือของคุณเองแม่หมอว่านะคะ คุณจะเกิดความมั่นคงในชีวิตของคุณแล้วจริงๆนับจากนี้นะคะ ความมั่นคงนี้เกิดจากความมุมานะ ความบากบั่นของคุณการไม่ยอมแพ้ของคุณ แล้วคุณก็จะได้สร้างชีวิตของคุณไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยมากๆเลยแหละแม่หมอว่านะคะลูกดวงบางคนก็เนรมิตคู่ขึ้นมาเหมือนกันได้มาเหมือนกันนะคู่คู่อย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่ เป็นพลังงานที่ดีนะแม่หมอว่านะคะเป็นพลังงานของคนที่มี จิตใจเมตตาเป็นคนที่อ่อนโยนอะนะคะแต่ว่าบทจะดุก็ดุมากเลยตัวคุณเองแม่หมอว่าบทจะดุก็น่ากลัวน่าเกรงขามนะคุณเป็นคนที่มีพลังอำนาจอยู่ในมือตัวเองอ่ะเป็นมีความเป็นผู้นำสูงมาก เป็นคนที่เศร้านะแต่ก็สู้อ่ะบางทีก็เศร้านะแต่ฉันสู้อะไรอย่างนั้นอ่ะลูกดวงเป็นพลังงานแบบนั้นจริงๆอ่ะนะคะเป็นพลังงานคนที่แบบ แตติกอ่ะแม่หมอตรงไปตรงมามากๆเลยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ทำร้ายใครไม่แทงข้างหลังใครแน่นอนไม่เบียดเบียนผู้อื่นอ่ะแม้แต่ตัวเองแม่หมอก็ว่ายังว่าไม่เบียดเบียนนะคุณเป็นคนที่พูดจริงทำจริงพูดคำไหนเป็นคำนั้นจริงๆวาจาศักดิ์สิทธิ์มากตัวคุณเองลูกดวงนะคะเพราะว่าคนแบบนี้ทำไมคุณถึงขอพรได้จะอยู่คู่กันกับไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือไพ่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราขอพรอธิษฐานจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รายล้อมคุณอย่างเงี้ยลูกดวงคุณเป็นคนที่พูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเชื่อเชื่อถือคุณคุณรู้ไหมแม่หมอว่าเห็นไหมครับไพ่จัตติกจัตติกคือ ไพ่แบบทางกฎหมายอะไรเงี้ยเหมือนถ้าคุณแบบทำงานด้านกฎหมายคุณจะเป็นแบบทนายความและคุณดูดิทนายความ คือเขาเรียกว่าอะไร คำบัญญัติของทนายความคือคนที่ต้องตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีความซื่อสัตย์มีความ ตรงไปตรงมาตรงฉินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจริงๆไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแม่หมอคบได้นะคนแบบคุณจริงๆนะคะลูกดวงคุณคบใครคุณไม่แทงข้างหลังใครแน่นอนอ่ะคุณเป็นคนที่นิสัยน่ารักนะคุณอาจจะทำหน้าที่ของคุณเองคุณไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของใครนะเห็นไหมคะเนี่ยเป็นชาลีอดน่ะนะคะ <coughs> โทษทีค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำตามความฝันของตัวเองอ่ะไม่ได้ไปยุ่งยากกับชีวิตใครเลยคุณอยู่ตัวคนเดียวอ่ะลูกดวงเห็นไหมมันคุณอยู่ในตัวคนเดียวเลยอ่ะคุณมีเพื่อนไหม แม่หมอไม่ได้ว่าคุณแบบไม่มีเพื่อนแต่เหมือนคุณตัวคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวคนเดียวอ่ะเหมือนกับว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตมาโดยลำพังคนเดียวตลอดก็ได้สู้มาตั้งแต่เล็กจนโตก็ได้หรือว่าเป็นคนที่เก่งมาตั้งแต่เล็กจนโตก็ได้ลูกดวงเอาตัวรอดได้อ่ะ เก่งเป็นผู้นำคนตั้งแต่เล็กๆเลยอ่ะสมมติว่าคุณตอนเล็กๆคุณอาจจะเป็นผู้นำกลุ่มเป็นคนที่ต้องต้องพูดหน้าชั้นอะไรอย่างนั้นอ่ะแม่หมอมีความเป็นผู้นำสูงมากอ่ะและเป็นคนที่ถือสารดีวาจาดีมากเลยอ่ะมาน่าเชื่อถือนะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้ากลุ่มอ่ะเพื่อนเชื่อถือคุณมากเลยแม่หมอว่าคำพูดคุณดีนะประมาณนี้เลยอ่ะแม่หมอว่าเป็นคนเก่งมากๆเลยอ่ะเนี่ยไพ่ทุกใบเนี่ยเก่งไม่พอใจดีมีเมตตากรุณาอบอ้อมอารีสุภาพผู้หญิงก็เหมือนกันอ่อนเขาเรียกว่าจิตละเอียดอ่อนอ่อนโยนอ่ะนะคะลูกน้องลูกดวงแข็งนอกแข็งนอกแน่นอนอ่อนในแข็งนอกอ่อนในอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวคุณเองอ่ะ คุณเนรมิตได้ทุกอย่างเลย มีคนกำลังจะได้เจอคู่ด้วยแม่หมอว่าความรักกำลังจะเข้ามาคนทางไกลคนต่างชาติก็ได้ต่างประเทศก็ได้ ภูมิภาคก็ได้แต่คู่แน่นอนอ่ะ คู่ที่มีความแตกต่างกันกับคุณแน่นอนอ่ะเขามาด้วยม้าสีขาวม้าสีดำหมายความว่า คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะนะคะ เห็นไหมคะ เป็นคนดีเป็นคนที่ดีมากๆ แล้วก็ขี่ม้าขาวอ่ะลูกดวงเขาไม่ได้เขาขี่ม้าขาวคือคนที่แบบ rare item อ่ะเออ rare item เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่แบบเหมาะสมกับคุณมากๆ แม่หมอว่านะเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะแม่หมอว่า บางคนได้เจอเร็วๆนี้ก็ได้ถ้าใครโสดนะคะลูกดวงกำลังแบบได้เจอจริง ๆอ่ะ มองไม่เห็นเลยอันเนี้ยไพ่อะไรอ่ะ โอเค ราชินีถ้วยลูกดวง ราชินีถ้วย เดี๋ยวนะคะแม่หมอมองไม่เห็นเลยไฟเดี๋ยวนะแม่หมอขอเวลาแป๊บนึงลูกดวง แล้วตัวเล็กมากเลยอะและไพ่ใบนี้แม่หมอเพิ่งเอาออกมานะคะ โอ้เด็กถ้วยลูกดวงเด็กถ้วย โทษทีค่ะ เด็กถ้วย โอเค Ace of O แม่หมอจะบอกเลยนะคะ ลูกดวง เนรมิตได้ทุกอย่างจริง ๆ นะคะ แม่หมอจะบอกว่าคุณอ่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางมากๆ ตัวคุณเองอะนะคะ เงินเงินก้อนใหญ่มากๆเลยอะที่แม่หมอบอกอะนะคะบางคนอาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก็ได้ โชคแบบแบบเข้ามาจากการทำงานของคุณก็ได้รายได้ของคุณก็ได้ที่ที่ได้เก็บเกี่ยวเห็นไหมคะเงินทองจากนี้ไปแม่หมอว่าไม่ได้ขาดเงินทองนะเงินทองจะเข้ามาทำให้คุณมั่งคั่งได้เลยอะนะคะลูกดวงก้อนใหญ่มากๆเลยอะนะคะไพ่ใบเนี้ยมันเป็นเหมือนช่อดอกไม้ที่มีคนอยู่ข้างในมีเงินเห็นไหมคะเนี่ยมันเหมือนช่อดอกไม้เลยอะมันเป็นเหมือนของขวัญจริง ๆนะคะ ลูกดวงเป็นช่อดอกไม้เป็นของขวัญเป็นรางวัล สำหรับคนน่ารักแบบคุณก็ได้เห็นไหมแม่หมอคุณเป็นคนที่น่ารักจริงๆอ่ะเป็นเป็นเด็กถ้วยอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจ อ่อนโยนอ่ะ คุณไม่มีพิษมีภัยกับใครนะแม่หมอว่าเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ละเอียดอ่อนอ่ะนะคะแม่หมอว่าคบได้จริง ๆอ่ะคบได้จริง ๆ ตัวคุณเองอ่ะ ถ้าคุณมี เพื่อนอ่ะนะคะแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่มีเพื่อนไม่เยอะหรอกคุณชอบอยู่ตัวคนเดียวก็ได้ ชอบ alone อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่านะคะ ชอบอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้เหงานะคือไม่ได้เหงาอะแม่หมอว่ามีกิจกรรมทำนะตัวคุณเองอะแต่คุณอยู่คนเดียวคุณมีความสุขมากเหมือนมีพื้นที่ของตัวเองเลยอะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆอะนะคะลูกดวง คุณเป็นคนที่เหมือนแบบ หวงพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรอะหวงแหนพื้นที่ของตัวเองอะนะคะ ประมาณนั้นเลยอะนะคะ คือคุณไม่ไปยุ่งกับชีวิตใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งชีวิตคุณก็ได้ คือแบบไม่ชอบวุ่นวายกับใครอะนะคะ ประมาณนั้นเลยอะเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วย อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่านะแต่เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบ ฉันไม่ยุ่งกับเรื่องของคนอื่น แต่ว่าคนอื่นก็อย่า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 มายุ่งอย่ามายุ่งเรื่องของฉันเนี่ยดุเหมือนกันนะบางบางบางอารมณ์คุณอะนะคะ แต่ว่าแบบเน้นๆก็คือแบบใจดีมากๆเลยแม่หมอว่าเป็นคนที่ใจดีนะคุณจะได้เจอคู่คุณจะได้เจอความรักนะคะลูกดวง The One มาแน่ใครที่รอมานานมากรอคู่ฉันโสดนานมากเลยนะคะฉันโสดฉันทำงานเหนื่อยมากเลยฉันหาเงินฉันสู้ชีวิตมากเลยไม่มีคนเคียงข้างกายฉันฉันแบบเห็นไหมอยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ยก็ดูแลตัวเองเพื่อรอคนที่ใช่อ่ะคุณเนี่ยถ้าคุณอยู่นั่งนิ่งๆอยู่บนพื้นที่ของตัวเองและดูแลกายใจคุณให้มีความสุขเหมือนเด็กอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากมีความสุข joy กับชีวิตนะคะลูกดวงเห็นไหมคะไม่ใช่แม่คุณไม่คิดอะไรเลยแต่ถามว่า ไม่ต้องคิดอะไรที่มันแบบ ยังมาไม่ถึงอ่ะแม่หมอว่านะคะถ้าเรื่องคู่ก็ไม่ต้องคิดว่าจะมาเมื่อไหร่จะมาแบบไหนจะมายังไงฉันมีคู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณมีคู่อ่ะให้คุณอยู่เฉยๆเนี่ยดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีอยู่เฉยๆพี่นกมาสื่อสารแล้วนะแม่หมอว่าเห็นไหมคะเนี่ยคู่นกคู่เหมือนกันเหมือนนกพิราบขาวที่แบบมีการสื่อสารมีการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่าคุณกำลังได้เจอคู่แน่นอนนะคะลูกดวงเป็นคู่ที่เป็นแบบ คู่ที่แบบจิตใจดีมากๆที่คุณจะได้เจอนะคะเจอเจอเดอะวันในดวงใจนะเจอคู่เจอสิ่งดีๆเงินทองเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาจากผลผลิตของคุณนะคะลูกดวงมีชัยชนะสำเร็จทุกด้านเลยอ่ะการเงินการงานความรักนะคะเนรมิตได้ทุกอย่างตัวคุณเองอ่ะนะคะ ขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรแม่แม่หมอไม่เคยจัดสวยเลยอันเนี้ย แต่ตั้งกล้องให้คุณเห็นนะคะให้เห็นไพ่ชัดๆเนาะ โอ้ The World complete ไหม complete ทุกด้านไหมคะ complete แน่นอน The World คือทำไมไม่เนรมิตได้อะเนรมิตเนรมิตได้ทุกอย่างคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะ <coughs> ทุกอย่างไปทุกอย่างบนโลกนี้มันสวยงามอะ ที่คุณมองอะมุมมองของคุณอะนะคะ มุมมองของคุณว่าจริงๆโลกนี้มันสวยงามนะ มันสวยงามมันมีสิ่งดีๆให้คุณเรียนรู้ให้คุณได้ พัฒนาให้คุณได้แบบฝึกศึกษาหาความรู้แม่หมอจะบอกเลยนะคะ complete เลย The World complete ทุกด้านการเงินการงานความรักทุกอย่างพรั่งพร้อมสมบูรณ์มีเกณฑ์มีมีคนได้ย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยย้ายไปอยู่กับคู่ต่างประเทศต่างชาติก็ได้เป็นคนที่มีเงินมีฐานะหน้าที่การงานดีมีทรัพย์สินมีเงินทองทุกอย่างพรั่งพร้อมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะใครที่ชอบสายฝอ สายเกาสาย เอเชียสายแบบยุโรปแม่หมอว่ามีโอกาสได้เจอมากๆเลยนะคะเนี่ยคนไทยก็ได้แต่ต้องอยู่ไกลๆกันต่างภูมิภาคต่างจังหวัดได้เหมือนกันแต่เป็นคนที่มีความความ complete ในตัวเองชีวิตคุณจะสุขสบายนะคะลูกดวงนะคะ จากการทำงานของคุณจากคู่ของคุณก็ได้ที่มา support คุณมาสนับสนุนคุณก็ได้เพราะคุณเป็นจะมีคู่ที่ดีคุณจะเป็นหัวหน้าเผ่าเลยแม่หมอเหมือนหัวหน้าเผ่านะคุณจะเป็นหัวหน้าเผ่า ผู้หัวหน้าเผ่าที่เป็นผู้นำคนอะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยนะคะลูกดวงนะคะ ตัวคุณเองอะนะคะ มีความสำเร็จมีความมั่นคงมากๆเลยในชีวิต นะคะ The World ขึ้นอะนะคะ complete ทุกด้านเลยการเงินการงานความรักเจอคู่ที่ดี การงานที่ดีทำอะไรอยู่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทุกอย่างเลยอะเนรมิตได้ทุกอย่างแหละเพราะไพ่ออกมา complete เนี่ยถ้า The Sun ขึ้นก็ complete The World ขึ้นก็ complete <coughs> โทษทีนะคะ ถ้า The World ขึ้นอ่ะหมายความว่าชีวิตพลิกผันเลยอ่ะชีวิตเปลี่ยนถ่ายอ่ะนะคะ เปลี่ยนถ่ายเลยอ่ะจุดจบของความทุกข์จุดจบของอุปสรรค จุดจบของปัญหา มันจะคลี่คลายมันจะหายมาลายในชีวิตของคุณนะคะ เป็นการแบบ complete ในชีวิตความสุข ความกินดีอยู่ดีความมั่งคั่งร่ำรวยทุกอย่างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ลูกดวงประมาณนั้นจริง ๆนะคะ ขอ confirm พลังงานอีกใบหนึ่งที่แม่หมออ่านมาทั้งหมดนี่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยแม่หมอไม่เห็นไพ่ดาบนะคะ อ๋อพอแม่หมอพูดแล้วไม่มีไพ่ดาบไพ่ดาบขึ้นมาเลยอ่ะ เจ็ดดาบโอเค เจ็ดดาบสำรับนี้ไม่น่ากลัวเจ็ดดาบสำรับนี้คุณอ่ะ คุณเคยเจอมาแน่นอน คุณเคยเจอ คนรักที่เหมือนแบบ ความรักที่เหมือนแอบซ่อน ไม่เปิดเผยอ่ะเหมือนไม่เปิดตัวคุณแอบซ่อนซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นตกเป็น เป็นความรักที่เผื่อเลือกก็ได้ เป็นความรักที่แบบ ไม่ชัดเจนก็ได้ที่ผ่านมาแม่หมอว่าตัวคุณเองอ่ะแต่คุณจะได้เจอคู่ของคุณจริงๆอ่ะในเมื่อคุณเคยเจอความรักแบบนั้น ฉันไม่สนฉัน no สน no care นะใครที่แบบ ไม่ได้รักฉันไม่เห็นคุณค่าของฉันฉัน no สน no care จริงๆอ่ะเห็นไหมคะเจ็ดดาบอ่ะแม่หมอว่าแล้วคุณกลับมานั่งสวยๆอยู่บนพื้นที่ของตัวเองเห็นไหมคะเนี่ยดูแลตัวเอง self love self care ใครไม่รักฉันไม่เป็นไรฉันรักตัวเอง ฉันรอคนที่ใช่อ่ะเชิญไปกับใครเชิญไปเลย เชิญไปได้เลย ประมาณนี้จริง ๆ ลูกดวง และคุณเห็นไหมเนี่ยพอคุณอยู่ในอารมณ์แบบนั้นลูกดวงคุณไม่ no สน no care คือเห็นคุณค่าของตัวเองคือฉันสวยฉันเก่ง ฉันดูดีฉันเก่ง ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันทำงานได้ฉันหาเงินได้ ใครที่จะมาแบบต้องมาตรฐานที่ฉันตั้งเอาไว้ ต้องมีฐานะต้องใจดีต้องมีเมตตาต้องครบเครื่องอ่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องมีมันเลยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ได้เลย แต่คุณสวยคุณออร่ามากๆ พลังของพลังงานของคุณทำถึงมากๆ แม่หมอว่านะคะลูกดวงจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นพลังงานที่มันจะดึงดูดทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเนรมิตได้ทุกอย่างจริงๆนะคะแม่หมอว่านะคะลูกดวง แล้วแม่หมอจะ confirm มาที่แม่หมออ่านไพ่ใบนี้มันจริงไหมอ่ะที่แม่หมอพูดอ่ะนะคะ ขอขยายเจ็ดดาบอ่ะนะคะเพราะมันจบด้วยเจ็ดดาบอ่ะ มันออกมาเลยอ่ะลูกดวง โอ้ confirm นะคะลูกดวงแม่หมอ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไพ่อ่ะเหมือนแบบเล่าเรื่องจริงๆอ่ะเล่ามาแบบ เก้าถ้วย เก้าถ้วยใบนี้เป็นครอบครัวนะคะ ลูกดวงเห็นไหมคะโอเค นี่แหละ เห็นไหมลูกดวงห้าถ้วยเคยผ่านความเสียใจมาก่อนเห็นไหมคะตัวคุณนี่แหละเคยผ่านการเสียใจเคยร้อยร้องไห้เคยผิดหวังอ่ะเจอคนทำร้ายมาเห็นไหมไม่ชัดเจนเลย เห็นไหมคะไม่ชัดเจนกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยพอห้าถ้วยเคยมีความผิดหวังเคยเศร้าเสียใจมาก่อนแต่ไม่ค่ะฉัน move on ได้ฉันเลิศค่ะฉันสวยฉันดูแลตัวเองแต่งหน้าแต่งตาแบบเห็นไหมคะมีสีสันมากเลยอะแบบเห็นไหมคะเนี่ยดูแลตัวเองแต่งตรงแต่งตัวคุณเห็นไหมเนี่ยไพ่เก้าเก้าถ้วยสำหรับนี้ไม่ใช่เก้าถ้วยที่โสดไพ่เก้าถ้วยที่ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วค่ะเห็นไหมสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่คู่ควรอ่ะยังไงก็ต้องหลุดไปจากเรานะคะลูกดวงนะคะเพื่อเว้นพื้นที่ว่างให้คนที่ใช่เข้ามาและคนที่ใช่เข้ามาไม่มีฐานะมากๆเลยอ่ะที่แม่หมอบอกเห็นไหมคะ มีความ complete ในตัวเองมากๆอ่ะคุณจะได้เจอคู่คู่บุญคู่บารมีเป็นคนที่มีฐานะพอคนอยู่กับคนเนี้ย มันจะอยู่ดีกินดีไปเลยอ่ะลูกดวงมันจะมีเขาครบเครื่องอ่ะคือคุณอยู่กับเขามันไม่ต้องนับจากศูนย์เลยอ่ะนะคะลูกดวงคือมันจะมีความสุขชีวิตที่ดีอิ่มหนำสำราญครอบครัวที่อบอุ่นนะคะครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขกันมากๆเลยอ่ะแม่หมอว่าเห็นไหมคะไพ่เก้าถ้วยปกติเป็นไพ่ของการอยู่คนเดียวนะการที่แบบยังโสดอยู่แต่นี่ไม่โสดแล้วจ้าเก้าถ้วยคือฉันมีคู่ ฉันมีคู่เคียงข้างแล้วค่ะเห็นไหมคะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุขเต่าทองสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเห็นไหมคะคู่ที่มีความร่ำรวยมากๆเลยมาช้าแต่มามาแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาแล้วแบบว้าวมากเลยแหละคู่ของคุณคุณจะมีเนรมิตชีวิตได้ทุกอย่างจริงๆการเงินการงานความรักความร่ำรวยชีวิตที่ประสบความสำเร็จ มีคนนำเงินมาให้ทองมีคุณนำเงินนำทองมาให้คุณจริงๆนะคะลูกดวงแม่หมอจะบอกเลยใต้สำรับ นะคะ อัศวินเหรียญยิ้มมาแต่ไกลเลยอ่ะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆเลยอ่ะนะคะอัศวินทั้งนั้นเลยอ่ะ แม่หมอว่าเขาเป็นคนที่แบบ take action ในความรักมากๆถ้าคุณได้เจอคนคนนี้นะคะลูกดวง take action ที่จะรักคุณ take action ที่จะดูแลคุณประมาณนี้เลยอ่ะเอาเงินมาให้คุณแล้วยิ้มอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีมากๆแม่หมอว่านะคะตัวคุณเองอ่ะคุณจะได้รับทุกอย่างเลยการเงินการงานความรักชีวิตที่ประสบความสำเร็จการเงินชัดเจนมากๆเลยนะคะลูกดวงมีคนมีคนนำเงินนำทองมาให้คุณหรือคุณได้เก็บเกี่ยวผลงานของคุณที่คุณทำสรรสร้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครทำงานออนไลน์ช่องจะเติบโตได้เหมือนกันนะแม่หมอว่าทำมานานมากได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมีชื่อเสียงได้เหมือนกันนะคะลูกดวงนะคะทำงานออนไลน์ทำการสื่อสารการพูดการเจรจาอย่างเงี้ยคุณเป็นคนเก่งแน่นอนแหละไพ่ออกมาขนาดนี้ชาลีอดเนาะเก่งและอดทนฝ่าฟันสู้มุมานะตั้งใจเพียรพยายามจนสำเร็จอ่ะจนรวยอ่ะนะคะ คู่ทุกอย่างคู่ทุกอย่างเลยอ่ะ complete complete ทุกด้านเลยอ่ะตัวคุณเองอ่ะนะนะคะลูกดวงรับเอาไปได้เลยนี่คือพลังงานของคุณนะคะลูกดวงคุณจะ complete ทุกด้านการเงินการงานความรักนะคะชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ โชคดีนะคะ